ห้องสมุดสโมสรนักยุทธศาสตร์การเมืองและการปกครองชั้นสูง เรื่อง ความหมายของการปกครอง นำเสนอโดยการอ่าน
ความหมายของการปกครอง การปกครองหมายถึงการใช้อำนาจอธิปไตยตามกฎหมายในการบริหารและจัดการประเทศ องค์ประกอบสำคัญของการปกครอง อำนาจอธิปไตย อำนาจสูงสุดของรัฐ กฎหมาย กรอบกฎเกณฑ์ที่กำหนดกติกาในการอยู่ร่วมกัน บุคคล ผู้ใช้อำนาจและผู้อยู่ใต้ปกครอง ดินแดน พื้นที่ที่รัฐปกครอง รูปแบบของการปกครอง การปกครองแบบประชาธิปไตย ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย การปกครองแบบเผด็จการ บุคคลหรือกลุ่มบุคคลใช้อำนาจอธิปไตย ประเภทของการปกครอง การปกครองแบบรวมศูนย์ อำนาจอยู่กับรัฐบาลกลาง การปกครองแบบกระจายอำนาจ อำนาจกระจายไปยังหน่วยย่อย วัตถุประสงค์ของการปกครอง รักษาความสงบเรียบร้อย ป้องกันการใช้ความรุนแรง ส่งเสริมความเจริญก้าวหน้า พัฒนาเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม ให้บริการสาธารณะ ดูแลความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน รักษาความยุติธรรม บังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรม บทบาทของประชาชนในระบอบการปกครอง มีส่วนร่วมทางการเมือง เลือกตั้งออกเสียงประชามติ ติดตามและตรวจสอบการใช้อำนาจ ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล แสดงความคิดเห็น เสนอแนะความคิดเห็นต่อนโยบายของรัฐบาล ปฏิบัติตามกฎหมาย เคารพกฎหมายและอยู่ภายใต้กฎหมาย การปกครองที่ดี มีประสิทธิภาพ บริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใส ประชาชนสามารถตรวจสอบการใช้อำนาจได้ รับผิดชอบ รัฐบาลต้องรับผิดชอบต่อประชาชน มีส่วนร่วม ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ตอบสนอง รัฐบาลต้องตอบสนองความต้องการของประชาชน สรุป การปกครองเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสังคม ช่วยให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและเจริญก้าวหน้า ประชาชนมีบทบาทสำคัญในการมีส่วนร่วมและตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐบาล แหล่งข้อมูลเพิ่มเติม ลิงก์ไปที่ th.wikipedia.org ลิงก์ไปที่ www.dla.go.th ลิงก์ไปที่ digital.library.tu.ac.th
การปกครองมีหลักการอย่างไรบ้าง
หลักการของการปกครองที่ดีมีหลายประการ แต่หลักการสำคัญที่พบได้ทั่วไปมีดังนี้ 1. หลักอธิปไตย อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนหมายความว่าประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย รัฐบาลมีหน้าที่ใช้อำนาจตามความประสงค์ของประชาชน 2. หลักนิติธรรม รัฐบาลต้องใช้อำนาจตามกฎหมายกฎหมายต้องเป็นธรรมและเป็นที่ยอมรับของประชาชน 3. หลักความเสมอภาค บุคคลทุกคนมีสิทธิเสรีภาพและหน้าที่เท่าเทียมกัน 4. หลักความรับผิดชอบ รัฐบาลต้องรับผิดชอบต่อประชาชน 5. หลักการมีส่วนร่วม ประชาชนมีสิทธิมีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินใจของรัฐบาล 6. หลักการโปร่งใส รัฐบาลต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารต่อประชาชน 7. หลักการตอบสนอง รัฐบาลต้องตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน 8. หลักประสิทธิภาพ รัฐบาลต้องบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ 9. หลักประสิทธิผล รัฐบาลต้องบรรลุเป้าหมายและผลลัพธ์ที่ต้องการ 10. หลักธรรมาภิบาล รัฐบาลต้องบริหารจัดการอย่างมีจริยธรรม หลักการเหล่านี้เป็นเพียงหลักการพื้นฐานเท่านั้น ยังมีหลักการอื่น ๆ อีกมากมายที่อาจเพิ่มเติมขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละประเทศ ตัวอย่างการนำหลักการไปใช้ หลักอธิปไตย ประชาชนมีสิทธิเลือกตั้งผู้แทนของตนเข้ามาบริหารประเทศ หลักนิติธรรม รัฐบาลต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมกับทุกคน หลักความเสมอภาค บุคคลทุกคนมีสิทธิเข้าถึงบริการสาธารณะอย่างเท่าเทียมกัน หลักความรับผิดชอบ รัฐบาลต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการใช้อำนาจของรัฐ หลักการมีส่วนร่วม ประชาชนมีสิทธิแสดงความคิดเห็นต่อนโยบายของรัฐบาล หลักการโปร่งใส รัฐบาลต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการใช้งบประมาณ หลักการตอบสนอง รัฐบาลต้องแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน หลักประสิทธิภาพ รัฐบาลต้องบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ หลักประสิทธิผล รัฐบาลต้องบรรลุเป้าหมายและผลลัพธ์ที่ต้องการ หลักธรรมาภิบาล รัฐบาลต้องบริหารจัดการอย่างมีจริยธรรม ผลลัพธ์ของการปกครองที่ดี สังคมที่มีความสงบสุข ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข สังคมที่มีความเจริญก้าวหน้า เศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมพัฒนา ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ประชาชนมีสุขภาพที่ดี มีการศึกษา มีงานทำ รัฐบาลมีประสิทธิภาพ รัฐบาลบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ประชาชนมีความเชื่อมั่นในรัฐบาล ประชาชนมีความเชื่อมั่นในรัฐบาล สรุป หลักการของการปกครองที่ดีมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ ช่วยให้ประเทศมีความสงบสุข เจริญก้าวหน้าประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีและรัฐบาลมีประสิทธิภาพ แหล่งข้อมูลเพิ่มเติม ลิงก์ไปที่ th.wikipedia.org URL ที่ไม่ถูกต้องถูกนำออกแล้ว
คำว่า สังคมมีความสงบสุข ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข หมายความว่าอย่างไร
คำว่าสังคมที่มีความสงบสุขประชาชนอยู่ร่วมกันอย่าง มีหลายคำที่สามารถใช้เพื่ออธิบายสังคมที่มีความสงบสุข ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่าง 1. สังคมที่สงบสุข หมายถึงสังคมที่ไม่มีความขัดแย้งรุนแรงหรืออาชญากรรมประชาชนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย 2. สังคมที่เจริญรุ่งเรือง หมายถึงสังคมที่มีเศรษฐกิจดีประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี 3. สังคมที่ยั่งยืน หมายถึงสังคมที่สามารถพัฒนาและอยู่รอดได้อย่างยั่งยืน 4. สังคมที่มีความเท่าเทียม หมายถึงสังคมที่ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพและโอกาสเท่าเทียมกัน 5. สังคมที่มีความยุติธรรม หมายถึงสังคมที่ทุกคนได้รับการปฏิบัติอย่างยุติธรรม 6. สังคมที่เคารพความหลากหลาย หมายถึงสังคมที่เคารพในความแตกต่างของผู้คน 7. สังคมที่มีการมีส่วนร่วม หมายถึงสังคมที่ประชาชนมีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินใจ 8. สังคมที่มีความรับผิดชอบ หมายถึงสังคมที่ทุกคนมีจิตสำนึกและรับผิดชอบต่อสังคม 9. สังคมที่มีความเอื้ออาทร หมายถึงสังคมที่ผู้คนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 10. สังคมที่มีความสุข หมายถึงสังคมที่ประชาชนมีความสุข ตัวอย่างประโยค ประเทศไทยกำลังมุ่งมั่นสู่การเป็นสังคมที่มีความสงบสุข ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข รัฐบาลมีนโยบายเพื่อสร้างสังคมที่สงบสุข ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ทุกคนมีหน้าที่ร่วมกันสร้างสังคมที่มีความสงบสุข ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างมีศักดิ์ศรี คำเหล่านี้เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้น ยังมีคำอื่นๆ อีกมากมายที่สามารถใช้เพื่ออธิบายสังคมที่มีความสงบสุข ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่าง สิ่งสำคัญคือสังคมควรมีลักษณะเหล่านี้เพื่อให้ประชาชนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสมบูรณ์แบบ
ต่อไปจะรีวิวหนังสือเรื่อง The Prince
รีวิวหนังสือเรื่อง
ประกอบ
The Prince The Prince เขียนโดยนิโคโล แมชชิอาเวลลี นักปรัชญาการเมืองชาวอิตาลี ตีพิมพ์ครั้งแรกในปีคศ 1532 หนังสือเล่มนี้เป็นคู่มือสำหรับเจ้าผู้ปกครองที่มุ่งเน้นไปที่วิธีการรักษาและขยายอำนาจ เนื้อหาหลักของหนังสือ ธรรมชาติของมนุษย์ แมชชิอาเวลลีมองว่ามนุษย์โดยธรรมชาติแล้วเป็นคนเห็นแก่ตัว โลภและโหดร้ายผู้ปกครองจึงต้องเข้าใจธรรมชาตินี้และใช้ประโยชน์จากมัน การได้มาซึ่งอำนาจ แมชชิอาเวลลีอธิบายวิธีการต่างๆ ที่ผู้ปกครองสามารถใช้เพื่อได้มาซึ่งอำนาจ เช่นการใช้กำลังการหลอกลวงหรือการโน้มน้าวใจ การรักษาอำนาจ แมชชิอาเวลลีอธิบายวิธีการต่างๆ ที่ผู้ปกครองสามารถใช้เพื่อรักษาอำนาจ เช่นการสร้างกองทัพการสร้างพันธมิตร หรือการปราบปรามประชาชน การขยายอำนาจ แมชชิอาเวลลีอธิบายวิธีการต่างๆ ที่ผู้ปกครองสามารถใช้เพื่อขยายอำนาจ เช่นการทำสงคราม การผนวกดินแดน หรือการค้าขาย ความสำคัญของหนังสือ The Prince ถือเป็นหนึ่งในหนังสือที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองตะวันตก หนังสือเล่มนี้มีอิทธิพลต่อนักคิดและนักการเมืองมาหลายศตวรรษ คำว่า แมชชิอาเวลเลียน มักใช้เพื่ออธิบายการกระทำที่ฉลาดแกมโกง เจ้าเล่ห์และไร้ยางอาย หนังสือเล่มนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่จนถึงปัจจุบัน Some people view it as a practical guide for ruler, while others view it as a dangerous and immoral work. ข้อดีของหนังสือ The Prince เป็นหนังสือที่อ่านสนุกและกระตุ้นความคิด หนังสือเล่มนี้ให้ข้อดีทางการเมืองที่เฉียบแหลมและจริงจัง หนังสือเล่มนี้ช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจธรรมชาติของอำนาจและวิธีการใช้อำนาจ ข้อเสียของหนังสือ The Prince เป็นหนังสือที่ไร้จริยธรรมและโหดร้าย หนังสือเล่มนี้สนับสนุนการใช้กำลังและการหลอกลวงเพื่อบรรลุเป้าหมาย หนังสือเล่มนี้อาจเป็นอันตรายในมือของผู้อ่านที่ไม่เข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์ โดยสรุป The Prince เป็นหนังสือที่สำคัญและน่าสนใจ หนังสือเล่มนี้ให้ข้อดีทางการเมืองที่เฉียบแหลม แต่ก็เป็นหนังสือที่ไร้จริยธรรมและโหดร้าย ผู้อ่านควรอ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยความระมัดระวังและเข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์ แหล่งข้อมูลเพิ่มเติม ลิงก์ไปที่ en.wikipedia.org ลิงก์ไปที่ www.sparknote.com ลิงก์ไปที่ www.clipsnote.com